มาแล้วนะครับสำหรับกรอบไฟหน้า Vellfire ปี ศูนย์แปดถึงสิบห้า นะครับ คลิปนี้นะครับอยู่กับ Toyota Vellfire ปี ศูนย์แปดถึงสิบห้า นะครับ รถตู้หรูที่ขายดีที่สุดในเมืองไทยนะครับ คันนี้นะครับเข้ามาด้วยอาการกรอบไฟหน้าหมดสภาพเก่านะครับ แล้วก็หลอดไฟหน้าต่ำนะครับ ไม่ติดมานะครับ สำหรับกรอบไฟหน้านะครับ ณ ตอนนี้ก็มีเพิ่มมากมายหลายรุ่นนะครับ และนี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ลูกค้ารอคอยกันนะครับ ก็มีของพร้อมเปลี่ยนแล้วนะครับ การติดตั้งนะครับ ใช้เครื่องถอดทำที่ได้มาตรฐานนะครับ ใช้เวลาไม่นานหนึ่งชั่วโมงเสร็จนะครับ เรื่องการซีลนะครับ ลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ เราได้ทำการซีลและเสริมกาวให้ลูกค้านะครับ เราจะเน้นงานซีล ซะเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำเข้านะครับ ไม่เข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ หน้าร้านอยู่ที่คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อทักแชทเราได้นะครับ หรือโทรสอบถามได้ครับ
ฝากติดตามผลงานนะครับ กดไลค์กดแชร์ที่ช่องเพจ B&B แล้วก็ช่อง YouTube Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ